เอาเลยเลย เห็นไหมครับพี่น้องวันนี้ มาทั้งสอนกุ้งนะครับนี่ สอนอ๋อครับเต็มแรกมาแล้วครับสะบัดยางแห้งเลยครับ มานาติ๊กเห็นแล้วครับ เอาแล้วครับ
งามเลยสามนิ้วเลย
หันไปบนนี้คนนะ มาฐาน สวยงามครับสวยงาม ของแท้ครับวันนี้
เฮ็ดบ่ได้ ไอ้ คุณคุณใน คุณกวดน้ำ
แต้มสองต่อเนื่องครับ ป๊าดมื้อนี้มานี่ลีไหม
ไปเลย
สงสัยลิ้นให้เจ้าที่เพิ่นหลายเติบ <laughs> เพิ่นเลยให้จัดให้งามๆเลยครับมื้อนี้ นี่เนื้อตะเพียนพุ่นน่ะ ตะเพียนโอ้ใส่งามใส่ใหญ่เลยนี่ รายการรายการ ครับนี่ล่ะทีมงานหาอยู่หากินครับ มาเทียเดียวต้องเอาให้คุ้ม ที่เหลือจะมากันอ้าวแต้มสามมาแล้วจ้า ปลาเทศบาล ยังยังครับยังอยู่ปลาตองปลาตองเมื่อกี้ปลาตอง ปลาตองดำเหมือนปลาตองไก่ โอ้แต้มสามครับพี่น้อง งามเลย ปลานี่ครับรอบนี้ เบิ่งซูมให้เห็นเห็นคักๆได้นี่ เห็นฮอดกี่แมงวัน พระเอกคนละ แจ๋ว เรือยางกับบ่ได้นี่พี่น้อง ลมมันหัวมันแตกรายง่ายครับเลยบ่ได้นั่งเลยมื้อนี้ ต้องดึงเขาฟังเอา แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเขาเจ้าว่า สุดยอด สามแต้มแล้วครับ <coughs> เป็นไรนี่เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นบ่วะ <coughs> บ่ได้เฮ็ดดนเหรอเพิ่นนะ เบิ่งครับหัวหน้าติ๊กจัดแล้วครับมื้อนี้ โอ้กล้องนี่ซูมดีขนาดวะ มีแค่ สี่จุดหก นะ เอามาอีกแล้วครับแต้มที่สี่ครับพี่น้อง
ว่าเห็นว่าไอ้ไอ้รุ่นลูกร้อยว่ามัน ตุ๊บตุ๊บตุ๊บว่ะ
ของแท้ครับวันนี้ครับของแท้
ร้านดีว่ะ
สงสัยวันนี้เจ้าที่เพิ่นได้กินเต็มอิ่มเต็มคาบครับมื้อนี้ ลิ้นให้เพิ่นหลายเติบ เพิ่นเลยจัดให้ลูกหลานซะเต็มคาบเลยมื้อนี้ หวาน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  ครับเต็มสีครับพี่น้อง
วางอย่างผมใจครับ
<laughs> ทีมงานอาจสิบ่ทันนิ่งนะครับเรื่องการจับภาพ เพราะว่ายังมือใหม่อยู่ อ๋อแต้มหามาแล้วครับ อ่าปรากฏเหลืองบ่นะ
ยังไปเก็บ
ปรากฏบ่หัวหน้า ปรากฏว่ามันคือปรากฏเอ้ยใส่งามๆ ดูเบิ่งซูมเห็นบ่ครับนี่พี่น้อง เหลืองๆเลยครับนี่คุณน่ะ ใส่สามขีดไปเลยนี่ ถึงบ่เนาะสองขีดสามขีดไปเลยนี่ เหลืองอุยหุยเลย เออคักคักคัก ในการ ในการประทานห้าง แจ๋ว เยี่ยม โอ้ ได้ได้อันนี้ไหมได้ไม้ไหมแล้วเอ้าดอกนี่ ปาดดีนะบ่บ่เข้าคู่สั่นเป็นปลาทู่เลย เออ น่าสิเป็น ตัวใหญ่กว่าหมู่แล้วมั้งตัวนี้ อึบอึบ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
โอ้ยไปแล้ว
เอ้าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
โอเคเลยเจ๊คู่ครับ
บ่เป็นหยังครับมันอยู่ในบ่อนี่ละ เดี๋ยวพาเบิ่งครับพี่น้อง ใกล้ใกล้ใกล้ เอา เจ๋วเลย ปรากฏอีกแล้วครับ เออบักใหญ่เลย
ได้ครับ
โอ้ ใจขาดตัวพันคักกว่านั้นไหม
ยังงามๆอยู่ครับ
<coughs> พันคักพันแน่เนาะ พันบ่มีหม้องหายใจนะ
ไปเก็บก็
เอ้ย สุดยอดสุดยอด นี่ก็ตัวแรกอยู่ครับนี่
ไปแป๊บเดียวเนี่ย
ใส่แล้วก็ มาสอนกุ้งต่อ ก็จังมายามเนาะ โอ้คันบ้านเฮานี่ว่ามันคักแล้วเนี่ย แจ๋วพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งปลาแขนคนครับ มันเกือบซ้ำกัน อือ หนึ่งใส่ผักกี่ทอนมึงดิ เสียบๆเลย นัวๆ เตรียมตอนนี้เตรียมชี้เตรียมหาแล้วครับ <coughs> มาอีกแล้วครับ อืม ปลาทู่บ่ปลาทู่บ่ <laughs> เห็นไหมเขานะปลาทู่บ่ ตะเพียนครับตะเพียนครับรอบนี้ แจ๋ว สุโกยสุโกย ญี่ปุ่นเพิ่นว่า โอ้ได้การครับได้การครับมื้อนี้ เอ้า นั่นครับมาอีกแล้วครับ ปลานิลครับใส่กินกำลังดีๆครับนี่ <coughs> ต่อไปด้วยตะเพียนครับต่อเนื่องครับ <coughs> โอ้มาแบบต่อเนื่องเลยมื้อนี้หมานคักหมานคัก ครับตะเพียน ใส่งามๆเลยครับนี่ <coughs> โอ้เฮ็ดส้มปลาเป็นเนาะ เป็นไปกินอยู่วะ ส้มปลาตะเพียนแซ่บๆ สุดยอดครับ โอ้ต่อเนื่องเลยครับนะครับ แต่มาได้แล้วบุนี่ลงแล้ว สามารถครับเดี๋ยวทวัดผลกันตอนสุดท้ายเลย ส่วนนี้มาต่อเนื่องแฮะ แจ๋ว
วัดเครื่องบาท
<laughs> โอ้มองนี้มัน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  ไม้นี้ใช้ได้ ไม้นี่ปลาเขาดีเป็นเตาบอกสิบสี่เส้นมาล่องวะวะน่ะ คือบ่ เอาบอกสิบสี่เส้นมาล่องมาจากมือเฮาโซนนี้วะ
ผมว่าบ่เหลือหรอก
ปลาเขาดีขนาด ไม้นี่เขาอยู่ครับแต่ว่ามันหัก แต้มบ่ไรปานนี้นะครับมันห่างๆ แล้วเราปอมแม่นวะ แล้วเราปอมปลามันมานะ ไอ้ชา มาอีกแล้วครับ มาอย่างต่อเนื่อง <laughs> มาอย่างต่อเนื่องครับ เออ ตะเพียนครับใส่งามๆเลย สวยงามพระรามแปด สุดยอดสวยๆ แล้วในเครื่องปากครับเหลืออีกเครื่องนึง ลงจากปากนี่หัวหน้า ลงปากเดียวบ่ เออปากเดียวนะครับนี่กำลังเครื่องปากครับนี่ นี่ครับเสี้ยนแม่น้ำโขงครับ ลูกแม่น้ำโขง สั่งตรงจากนครพนมครับของแท้ครับหัวหน้าติ๊ก เสี้ยนน้ำเลิกเสี้ยนน้ำเลิกครับ อื้อปลาเทศบาลว่าซั่น <laughs> เป็นอะไรพี่น้องปลาเทศบาลว่าซั่น เต็มสระ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว มาเบิ่งครับสิได้อีกบ่ สิมีแต้มอีกบ่ บ่ได้บ่เป็นหยังครับเพราะว่าได้หลายแล้วเบิ่งทรง พออยู่พอกินแล้วครับ สเต็ปทีมงานของผมนี่แหละครับหาพออยู่พอกิน ทีมงานไม่หล่อแต่หากินหมานครับ เอาแค่พออยู่พอกินพอ ปานนั้นบางเทื่อก็ยังได้แจกจ่ายพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ ไปเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่นะ กินนิดๆหน่อยๆก็แบ่งปันหมู่พวกไป หัวหน้าติ๊กบอกว่าบ่เน้นกินครับเน้นหา ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ได้น้อยได้หลายก็ บ่ว่ากันครับ โอ้สงสัยสิหมานแต่ช่วงครึ่งปากแรกครับ ครึ่งหลัง เงียบแล้ว มีแต่ปลาเทศบาล เอายังมีสุดท้ายมาอยู่นะจ๊ะ ยังมีให้เห็นอยู่ครับ ช่วงท้ายๆ ตะเพียน ใส่งามครับ แม่นไปแล้วบ่ นั่นว่าบ่ ใจเย็นตึบไปนั่น <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาเดียวไปเลย ฟ้านี่ก็น่ะ
เห็นแล้วเจ้าบ่เอาปลาก่อนเนาะ
บ้านหลาย
ปลาตองปลาตอง ปลาตองดำ
ประเทศบาล
มีบ่มีบ่มีบ่ มีปิดคลิปบ่ ครับน่าสิเมื่อคำนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันทีหลังนะครับ
มาครับพี่น้องบัดนี้ สรุปผลงานครับ เสด่างมากเมื่อกี้นี่ครับผม
ปลากด
ครับผม
กดสองตัวครับเหลือหุยเลยครับพี่น้อง
ได้อยากเตรียมพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเตรียมพอดี
สิบเตรียมครับพี่น้อง
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเนี่ย
แต่ว่าใส่ ใส่เดียวกันเลยครับ
หัวหน้ามันมานะครับนี่
เดี๋ยวครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
ครับผมฝากเลยครับพี่น้อง
ครับ